ด้วย อำนาจแห่งอปายนธรรม กุศล กุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่ถึงปัจจุบันก็ดี ที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันก็ดี ขอน้อม อานิสงส์ผลแห่งความดีที่เราทั้งหลายได้กระทำมาแล้วนั้นๆมาร่วมกันเป็นพลวปัจจัย อำนวยพรชัยมงคล เป็นพรปีใหม่ แบบไทยๆโบราณของเราแด่ท่านทั้งหลาย ให้เป็นประสบแต่ความสุขกายสบายใจ ท่านทั้งหลาย ประสงค์สิ่งหนึ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำฤทธิ์ดังจิตประสงค์จงทุกประการเทอญ